วีรพรรณคลินิกสวัสดีค่ะ สวัสดีคนไข้ค่ะ วันนี้คนไข้เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
โคราชค่ะ
อันนี้คนไข้ทำหน้าอกนะคะทำซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะ
ซิลิเมดค่ะ335 CC
335 CC คนไข้ศึกษาหาข้อมูลจากที่ไหนมาบ้างคะ
เพจค่ะ
เพจเคยมีเพื่อนหรือคนรู้จักทำที่นี่ไหม
ไม่ค่ะแต่ว่ามีทักไปถามคนที่เคยทำที่นี่
ค่ะเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ทำดีค่ะไม่เจ็บ
อาการก่อนทำและหลังทำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เจ็บแค่ตอนฉีดยา
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะทำเสร็จแล้ว
แค่นั้น ก็ยังไม่เจ็บ
ยังไม่เจ็บนะคะ มีอาการวิงเวียนศีรษะไหมคะ
มีนิดหน่อยค่ะ
มีนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เจ็บถึงขั้น10 ล้อทับนะคะ ฝากอะไรถึงลูกค้าหลายๆท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
ค่ะก็มาทำที่นี่ค่ะทำดีไม่เจ็บเจ็บแค่ตอนฉีดยา
วันนี้ทางคลินิกก็ต้องขอขอบคุณคนไข้มากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันตัดไหมค่ะ ขอบคุณค่ะ